รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการคนไทยขั้นเทพที่สุดของเรียลิตี้แห่งความเป็นไทยครับมาร่วมกันค้นหาความหลากหลายของศิลปะการแสดงของไทยครบทั้ง4ภาคมาดูกันว่าศิลปะการแสดงใดจะสามารถนำเสนอความเป็นไทยได้ดีที่สุดนำเสนอจากพาราเดียมฮอลล์ศูนย์การค้าพาราเดียมเวิลด์ช้อปปิ้งประตูน้ำครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในรอบที่2ของคนไทยขั้นเทพรอบถึงแก่นครับยินดีต้อนรับคณะกรรมการหรือนักปั้นขั้นเทพของเราครับจากภาคเหนืออาจารย์มานพและคุณเพชรมาครับ จากภาคใต้คุณสุบุญเลี้ยงและเอกชัยศรีวิชัยครับ จากภาคกลางครูประสาททองอลามและคุณโน้ตเชิญยิ้มครับ จากภาคอีสานคุณยุทธนาบุญอ้อมและอาจารย์นพดลด้วงพรครับ ผมจะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าไม่ว่าท่านจะชมการแสดงของคณะใดจากภาคไหนสิ่งหนึ่งที่ท่านจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือความสุขใจความภาคภูมิใจที่ท่านเกิดเป็นคนไทยครับ วันนี้นอกจากนักปั้นขั้นเทพที่ถือว่าเป็นคณะกรรมการทั้ง8ท่านของเราแล้ว เรายังมีอนาคตของชาติทางด้านศิลปะวัฒนธรรมร่วมเป็นกรรมการอีก100คนยินดีต้อนรับน้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาครับ สวัสดีครับ สำหรับกติกาในการคัดเลือกคณะที่จะนำเสนอความเป็นไทยได้ดีที่สุดในรอบถึงแก่นมีดังนี้ครับ
หลังจากผ่านพ้นรอบสรรหาของภาคใต้ เราก็ได้ตัวแทนทั้ง 5 คณะดังต่อไปนี้ครับ 1. คณะนวมินทร์ เยาวชนผู้ถ่ายทอดกระบวนท่าโนราตัวอ่อน แบบคนเชิดคน ผสมผสานหนังตะลุงใต้ได้อย่างเข้าใจ 2. คณะมาลัยทอง
มาพอมาแล้วนะแฟนจ้า
ดิเกฮูลูจากชายแดนใต้แห่งเมืองปัตตานี ผู้นำเสนอวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวมาลายูมุสลิม ผ่านบทเพลงประกอบดนตรีได้หลายจังหวะ 3. คณะโนราตัวอ่อน โรงเรียนแจ้งวิทยา นักเรียนผู้สืบสานศิลปะโนราใต้ ดัดแปลงท่วงท่าโนราตัวอ่อน ทั้งม้วนตัว ทั้งยืดเส้นได้อย่างพร้อมเพรียง 4. คณะนาฏยะรังสรรค์ กลุ่มนักศึกษาผู้สร้างสรรค์ผลงานแนวประยุกต์ผ่านจินตลีลาการรำ โดยนำผ้าบาติกผลิตภัณฑ์พื้นบ้านมาประกอบการแสดงได้อย่างสวยงาม และ 5. คณะเทพศรัทธา ตัวแทนแห่งศิลปะการแสดงโนราแบบโบราณขนาดแท้ ผ่านกระบวนท่าที่แข็งแรงจนสะกดใจกรรมการได้อย่างอยู่หมัด ซึ่งในรอบนี้พวกเขาต้องมาแข่งขันกันเองภายในภาคของตน เพื่อบอกเล่าเรื่องราวผ่านโจทย์ 5 แก่นความเป็นไทย การันตีได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการ เข้มแข็งดุดัน และสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดครับ แถมนักปั้นทั้ง 8 ก็วิจารณ์กันอย่างเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในรอบถึงแก่นภาคใต้ครับ กติการอบถึงแก่นจะมีคะแนนเต็ม 100 คะแนน โดยแต่ละคณะจะทำการจับสลากเลือกโจทย์ทั้ง 5 โจทย์ โดยผ่านเรื่องราวดังนี้ ประวัติศาสตร์ ท่องเที่ยว อาหาร วรรณคดีและวรรณกรรม ความเชื่อ เพื่อนำเสนอถึงแก่นความเป็นไทย ตามโจทย์ให้ได้ดีที่สุด โดยจะมีเพียง 2 คณะที่ทำคะแนนได้มากที่สุด จะได้ผ่านเข้าสู่รอบประชันชัย โดยเกณฑ์การให้คะแนนนั้นจะมาจากนักปั้นภาคอื่นๆทั้ง 6 คน คนละ 10 คะแนน รวมเป็น 60 คะแนน และคะแนนจากคนดู 40 คะแนน รวมเป็นทั้งสิ้น 100 คะแนน ซึ่งนักปั้นประจำภาคจะมีคะแนนพิเศษ 5 คะแนน สามารถให้คณะที่ถูกใจที่สุดเพียงคณะเดียวเท่านั้น ซึ่งเราเรียกคะแนนนี้ว่าเสน่หา 5 คะแนน โดยคณะที่มีคะแนนสูงที่สุด จะมีสิทธิ์เลือกคณะที่จะประกบคู่แข่งขันในรอบต่อไป
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราอยู่ในรอบถึงแก่นของภาคใต้ครับและจะเริ่มจากคณะแรกคือคณะนวมินทร์โจทย์ที่ได้รับก็คือท่องเที่ยว
พวกเขาเหล่านี้เรียกแทนตัวเองว่าคณะนวมินทร์กลุ่มนักเรียนที่มีความสามารถด้านการแสดง ผ่านเข้ารอบมาด้วยท่วงท่ามโนราประยุกต์แบบคนเชิดคน ผสมผสานหนังตะลุงที่โชว์ความแข็งแรงได้เป็นอย่างดี
อย่าโกรธกันนะครับ ถ้าจะบอกว่าผลการแสดงสำหรับวันนี้ผ่านอยู่แล้วครับ
ผ่านครับ
สำหรับรอบถึงแก่นกับโจทย์ท่องเที่ยวที่ได้รับนั้น พวกเขายังคงนำรากฐานของมโนราประยุกต์กับท่าที่สวยงามและแข็งแรง พัฒนาขึ้นอีกขั้น ด้วยการต่อตัวประกอบเรื่องราวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของภาคใต้ ให้ดึงดูดใจคุณผู้ชมและเหล่าคณะกรรมการ ทุกความเหน็ดเหนื่อย ทุกความตั้งใจของนักเรียนเหล่านี้ พวกเขามีความหวังว่าสิ่งเล็กๆ ที่พวกเขารักและกำลังทำอยู่ จะพาไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน และพวกเขาก็จะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนไปท่องเที่ยวทะเลของภาคใต้ล่ะครับ
เปิดประตูสู่สวรรค์อันพิลาส ธรรมชาติงดงามดังความฝัน งามเกาะแก่นเนินผาอันดามัน ดังอำพันทะเลรักกับแสงทอง ด้ามขวานทองลือเรื่องเมืองสองเล หลงเสน่ห์เรือใบ ผาดพยอง ลอยระรื่นคลื่นซัดเป็นฝอยฟอง ดุจละอองหยาดฟ้ามาสู่ดิน มรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่า หนังโนรายืนอยู่คู่ท้องถิ่น เที่ยวเมืองไทยเงินทองไม่ไหลริน งามศาสตร์ศิลป์เชิญมาท่องทั่วไทย
ลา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  ลา
นั่นคือการแสดงของคณะนวมินทร์นะครับกับโจทย์ที่เป็นนามธรรมมากๆเรื่องราวของการท่องเที่ยวแล้วเราก็ได้เห็นสัญลักษณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในการแสดงนี้ทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือไม่ว่าจะเป็นทะเลก็ตามนะครับ สวัสดีครับคณะนวมินทร์ทุกท่านสวัสดีครับเชิญทางนี้ครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญพี่เอกชัยให้คำแนะนำนักปั้นภาคอื่นๆต่อเลยครับมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมครับ
ถึงตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักปั้นภาคใต้แล้วครับ ที่จะให้รายละเอียดและก็วิเคราะห์การแสดงเพื่อเป็นข้อมูลให้กับนักปั้นภาคอื่นๆ ก่อนให้คะแนนครับ
อยากจะบอก ทางอาจารย์ทางเหนือทางภาคกลางทางภาคอีสานว่าอย่างเสื้อผ้าที่ใส่เขาเรียกว่าเป็นชุดลูกปัด
ลูกปัด
ครับชุดพวกนี้
ครับ
เรามองเห็นว่ามันเหมือนกับธรรมดาแต่จริงๆในการทำในการประดิษฐ์เนี่ยมันไม่ธรรมดาเพราะมันต้องใช้คนเฉพาะทางจริงเม็ดมันเล็กกว่า เล็กกว่าเป็นมิลมิลอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับแล้วกว่าจะมาร้อยให้มันเป็นสีอย่างนี้ได้ต้องใช้วิธีการขึงเชือกให้ตึงแล้วร้อย ในการร้อย
คือไม่มีทางใช้เครื่องจักรเลยมือล้วนๆมือล้วนๆ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่า ผมบอกกับเด็กๆทุกคนว่า เราน่ะวัฒนธรรมของภาคใต้เราถูกละเลยมานาน เราไม่เคยถูกได้รับการดูแลจากหลายๆฝ่ายมานานมาก
ครับ
แล้วผมเป็นคนที่สู้เรื่องนี้มาทั้งชีวิตแล้วผมก็สู้มาคนเดียวโดยที่ผมไม่เคยใช้งบของใคร
ครับ ครับ
ผมก็สู้เรื่องนี้มาตลอดเวลาวันนี้ผมก็เลยบอกเด็กๆลูกๆทุกคนว่าขอให้ตั้งใจทำ ถึงจะชนะหรือไม่ชนะตามแต่วันนี้แต่เราได้หอบเซิร์ชเอาชุดลูกปัดเลยจังหวัดประจวบมาถือว่าเราชนะแล้วลูกนะ ขอให้สบายใจ
ครับ ถือว่าเราชนะแล้วนะลูกๆทุกคน คุณจุ้ยครับเชิญครับ
ก็อยากจะแนะนำท่านอื่นว่านี่เป็นทีมที่เป็นทีมนักเรียนนะครับ เขาใช้การตีความด้วย นามธรรมแบบรูปธรรมคือเราเห็นเรือ เราเห็นสะพาน เราเห็นนางเงือก แล้วก็
ทะเล
ตัวอะไรอยู่ในกระด้งอันนี้เขาก็สะกิดถามอยู่เลย
ตัวอะไรอะ
ไข่มุกครับ
ไข่มุกครับพี่
ไข่มุกอ๋อ ผมก็พยายามดูอยู่
แต่บอกว่าเรือสวยมากนะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอฟังภาคเหนือครับ
ถือว่า ผมได้รู้จักมโนราในอีกแง่มุมหนึ่งโนรานะฮะได้อีกแง่มุมเพราะว่าในความคิดเนี่ยคิดว่าคงรำได้เป็นแต่นกหรือเป็นแต่นางกินนอนหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่คราวนี้เขาสามารถจับท่าเหล่านี้เอามาแปลความได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นทำให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นขอชื่นชมว่าสวยงามมากครับชอบมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ถ้าดูแล้วอยากไปเที่ยวภาคใต้นี่ตรงวัตถุประสงค์แน่นอนนะฮะขอภาคอีสานครับ
ผมชอบมากที่วัฒนธรรมของบ้านเรายังมีอยู่ทุกภาค โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครูมืดครับจากภาคกลางครับ
ได้ยินสำเนียงก็รู้ว่าเป็นภาคใต้
ครับ
แต่งตัวก็เป็นภาคใต้ มีผสมผสานอะไรบ้างก็จริงแต่มันขาด รากเหง้าที่แท้จริงไปนิดหนึ่งนะครับ ถึงแม้การแต่งตัวจะแต่งหน้าแต่งผมอะไรก็แล้วแต่ผมเน้นเสมอว่าคือ คำว่าโนรามันมีเซิร์ตนะครับมันมีเซิร์ตที่ใส่เนี่ยที่มันสำคัญมากเลยครับ พื้นฐานเราต้องดีต้องแน่นต้องเป๊ะถึงจะแตกหน่อแตกกอแตกขยายสาขาอย่าง ถูกต้องและยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับฝากพื้นฐานรากฐานนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่โน้ตครับ
ผมว่าเนี่ยอย่างที่คุณจุ้ยบอกว่า ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ เขาทำได้ขนาดเนี้ย ไม่รู้นะใครจะวิเคราะห์วิจารณ์ยังไงก็ไม่รู้อะ แต่ผมรักพวกคุณแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับพี่โน้ต พี่เอกชัย พี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงเขามีคะแนนเสน่หาอยู่คนละ5คะแนน พี่สุบุญเลี้ยงครับ5คะแนนจะให้ไหมครับ
คือคะแนนเนี่ยมันมีอยู่แค่5อัน5 นี้เลย
ได้ครั้งเดียว
ให้ครั้งเดียวไง แล้วเกิดแบบให้ทีมนี้ไปเลยมันไม่รู้ไงเอาค่ารถไปดีกว่าไหมอะ
ให้ไหมครับ ไม่ให้นะครับพี่สุบุญเลี้ยงยังไม่ให้ครับพี่เอ๊ครับ
ใจแข็ง
พี่เอกไหนได้หนังคุยกับอาจารย์ไล่คนและอาจารย์เล่าให้ฟังถึงว่า เราหนังเรือออกไปแล้วว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็ มีเสื้อชูชีพอยู่เราก็ผ่าเสื้อชูชีพไปกัน ซึ่งพอดีเด็กมันเห็นเรือมันทำไทยจมเด็กขโมยเด็กดึงเสื้อชูชีพไปก่อน
ครับ
แล้วเราก็นั่งมองอยู่ เราจะไปเอาจากเด็กกลับมาก็ไม่ได้
ครับ
นี่เป็นสาเหตุที่ผมกลัวว่า เด็กในกลุ่มนี้ในต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยยังสามารถฝึกฝนอะไรได้อีกเยอะ
ขอเก็บเสื้อชูชีพไว้
เอาไว้เผื่อผมต้องจมตายเองผมจะได้เอาไว้ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับคือยังไม่ให้ลูกนะลูกนะยังไม่ให้นะครับ
ยังไม่ได้นะครับไม่เป็นไรพวกหนูยังมีอนาคตอีกเยอะนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับคะแนนเต็ม100คะแนนมาจากคณะนักปั้น60คะแนนมาจากท่านผู้ชม100ท่านที่อยู่ในนี้อีก40คะแนน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาดูคะแนนของคณะแรกของภาคใต้นะครับคณะนวมินทร์ครับและคะแนนของคณะนวมินทร์คือ 79.2 คะแนนครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับนักเรียนได้ขนาดนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเชิญที่แท่นเลยครับ ขอบคุณมากครับคณะนวมินทร์ครับ
และตอนนี้คณะนวมินทร์ก็ได้คะแนนจากนักปั้นไปทั้งสิ้น 42.5 คะแนน และคะแนนจากคนดู 36.7 คะแนน รวมทั้งสิ้นเป็น 79.2 คะแนน ซึ่งไปรอในอันดับที่ 1 นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้ว ใครจะเป็น 2 คณะตัวแทนภาคใต้ที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป ติดตามช่วงหน้าครับ ร่วมสนับสนุนความเป็นไทยโดย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม